มันจะมีน้ำมันดำๆแล้วเอาไปทอดไข่เจียวไม่ได้แหละ
เศษกองก็ไม่หมด โอ้ย นี่แหละเพื่อนกัน
ของจริงของจริง
ประหยัดน้ำมันไปได้อีกปีละยี่สิบบาทนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยสวัสดีจ้านะจ๊ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนแค่นี้นะจ๊ะ
เฮ้
ตอนนี้อยู่ที่อินเดีย
อินเดี ย จะบ้าหรือไง
เย้ ไปบูลลี่เขา อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามีเทคนิคดีๆอ่ะให้ทุกคนนำมาใช้
ไม่ใช่เราก็ไปดูมานี่แหละ
มีน้ำมันมีแป้งทำขนม
เรา
ถูกต้อง
แน่นอน
ถูกต้องนี่ไงไอ้เหี้ยการตะขบมาทอดแดกเจ็บ
ไม่ใช่วันนี้เราจะเอาน้ำมันเนี่ยที่มันใช้แล้วเคยเคยกันไหมเคยกันไหมบ้านอะทอดไข่ทอดปลาทอดไก่ทอดนู่นนี่นั่นอะมันจะมีน้ำมันดำๆใช้แล้วใช้อีกมันจะมีเศษข้างล่าง
เศษเก่าๆ ตะกันข้างล่าง
เยอะมาก
กองก็ไม่หมด
แล้วเอาไปทอดไข่เจียวไม่ได้แหละ
ทอดไข่เจียวปุ๊บนี่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไข่ยิงทราย
ไข่ดำ
เออมันดูไม่
จะสักๆหน่อย
ไม่น่ากินอ่ะ
เออ เออมันจะตะปุ่มตะป่ำดำดำขาวขาว
โดย
เออ
โดยเฉพาะน้ำมันที่ทอดปลาเค็มเนี่ยน้ำมันเดียวคือเสียเลย
แม่ถูกต้องทอด
แล้วมีวิธีอะไรที่มันทำให้กลับมาใช้ได้อีกก็ให้มัน
ซื้อมาอีกไงล่ะครับ
ไปได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเซเว่นร้านสะดวกซื้อ ซี เจ โลตัส
เออ
บิ๊กซีไปได้หมดเลยค่ะ
ไปทำไมไปทำไม
อยากไปบิ๊กซ
ไป
ไปทำไม
ี
ทำไมไปทำไม
ไปทำไม
อยากจะไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
อยาก
อยากไป
อยากไป
อยากไปจะไปกินไก่
เอ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ วันนี้นะคะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราก็ไปดูเขามาเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย เออ
เราไปเห็นแล้ว
เออเพราะฉะนั้นไปดูคลิปนี้กันเลยครับ
แต่
มันจะใจได้จริงหรือเปล่า
ใช้ได้จริงป่ะพี่น้อง
เหรอ
อืม
หลาย อี พี อ่ะเราโดนหลอก
โดนหลอกฝรั่งก็หลอกเรา
เนี่ย ครั้งที่แล้วหลอดไฟคุณไม่ได้มาไง
ฝรั่งหลอกเรา
หลอกว่าอะไร
ทำหลอดไฟจากครัวบวกครัวลบ
ฮะ บวกลบแล้วใช้ขดลวดแล้วเอาไปใส่แก้วแล้ว
สายไฟแล้ว
อ๋อ
สายทองแดงอะไร
มันจะเหมือนกับทำให้เป็นหลอดไฟไส้
แต่เหมือนเราจะ มันเป็นไปไม่ได้คุณคุณไม่มีแก๊ส
ผม
มันต้องมีแก๊สในแก้ว
ผมใช้เทียนเพื่อที่จะดูดออกซิเจนในขวดแก้วออกให้หมดเพื่อให้เป็นสูญญากาศ
อ๋อ พอต่อไปต่อมากลายเป็นคอยร้อนอย่างเดียวเลย
ถูกต้องพอเข้าไฟเข้าก็ระเบิดขาดเลย
นั่นแหละเป็นสาเหตุว่าหลายๆไวรัลเนี่ยมันไม่จริงมันหลอกลวง
เออ
เราก็เลยอยากรู้ว่าคลิปนี้นะคะสามารถทำได้จริงหรือเปล่าถ้าทำได้จริงทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าทำได้เอาลองไปทำตามแล้วน่าจะเกิดประโยชน์แน่นอน
เออ อ่ะ
อันว่านี่
น้ำมันอาจจะยืดอายุการใช้งานของน้ำมันไงอืม
เออประหยัดต้นทุนการใช้ชีวิตการใช้จ่าย
ลองมาดูกัน
น้ำมันบ้านเราเนี่ยใช้กันเยอะมากเนี่ยนี่คือน้ำมัน
น้ำมันอันเนี้ยเราทอดสารพัดทอดทอดไก่หัวหมูตัวหมูแมลงทอดเนี่ยขามันเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งนั้น
ถังหนึ่งเลย ทอดหมู โครงโครงไก่ จริงอ่ะ
เออไม่รู้ว่าขาตั๊กแตนหรือขาแมงสาบเลยตอนเนี้ย
แล้วถังเนี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ก็เท่านี้แหละ
แล้วพี่น้องรู้ไหม
เท่านี้แหละ
กี่ลิตรนี่สิบสามลิตรถังนี้สิบสามลิตร
ถังห้าร้อยมั้ง ห้าร้อย เคยซื้อห้า
สามลิตร
ห้าร้อยกว่าบาทนั่นแหละ
ถ้า
ลิตรละสี่สิบ
อ่าเตะสลิตรละสี่สิบ
ก็สี่ร้อยห้าร้อยกว่า
เออเออ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ห้าร้อยกว่าหกร้อยแล้วเราจะทิ้งไปมันก็ไม่แบบเสียประโยชน์อ่ะ
เออ ใช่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 
เอาว่าเรามาลองทำกันไหมเขาบอกว่านี่วิธีทำก็คือเอาเนี่ยเอาน้ำมันนั้นที่มันมีเศษเยอะเนี่ยเอาลงไปทอด
เออ อ่า
ในกระทะตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็ผสมนี่ผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำเปล่า
ตั้งให้อุ่นเหรอ ต้องข้าวโพดเท่านั้นเหรอ
แป้งข้าวโพดเห็นเขาเห็นเขามีตาข้าวโพดอ่ะก็น่าจะเป็นแป้งข้าวโพด
อืม เออใช่ อืม
ต้องเป็นแป้งมันตาข้าวโพดหรือเปล่า
ผสมแป้งข้าวโพด
น่าจะใช่แหละลองดู
แล้วละลายลงไปน้ำเปล่าแล้วเราก็เอาไปทอด
เออ
หลายรอบหลายรอบเศษมันจะติดกับแป้ง
แล้ว อ๋อ เศษจะติดแป้ง
เดี๋ยวมาดูจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เออ
จริงหรือเปล่า เออ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะน้ำมันที่เราใช้แล้วเนี่ย
เย็ดแม่สกปรกจัง
จริงเหรอ อ๋อขอบอะนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกเราทอดเราก็อิ่ม
นี่นะคะอันนี้คือโอ้อันนี้ยังใสอยู่เลย
หน้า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 
เฮ้ยนี่เออเออเรากองเก็บไว้อันนี้คือสะอาด นี่นะทุกคน นี่ยังใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยสีเริ่มเข้มแล้วอะ เอาเขย่าเขย่า
โอ้โหอยู่นี่
เขย่าเขย่าไปนอนก้น
ใส่ไหม
นี่ครับทุกคน ถ้าทุกคนเห็นทุกคนต้องซูมเข้าไป เห็นไหม เห็นหรือยัง
ไม่เห็นอะเทออกมาดิ
เหรอ
สีนี่ได้เลยเนอะ
เขย่าเขย่าเขย่า
ยังไม่พออ่ะ
เนี่ย
อันเนี้ยฮะ
พอได้สีอย่างนี้แล้วก็ใส่ใส่
น้ำน้ำต้มน้ำต้มนี้
ใส่ใส่เกลือน้ำหวานได้เลยนะเนี่ย
น้ำต้มนี้
เขย่าเขย่าเขย่า
เขย่าเลยเหรอ
เขย่าดิเขย่าเขย่าให้ผมขึ้นมา
อืมเขย่าให้มัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
อ่า
ดูนะครับน้อง
นะคะ โอ้ย
ๆนี่แหละเพื่อนกัน
ของจริงของจริง โอเค
ใช่หรอ
ตอนนี้เราเพิ่งจะจุดเตานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาส่งแป้งข้าวโพดเตรียมรอไว้ก่อน
เยอะไหม
มันมันต้องใส่ตอนน้ำมันร้อนหรือน้ำมันเย็นวะ
น้ำมันร้อน
ให้มันลงไปกองข้างล่างต้องใส่น้ำมันเย็นไหมเหรอ
เฮ้ยเราดูคลิปจบเปล่าวะ
นั่นน่ะดิ
เออดูดีๆดิ
อีกแล้วนะเหมือนไอ้นี่ไอ้ไอ้คาราเมลอะนมข้นคาราเมลอะ
เออ ดูดีๆดิ
เดี๋ยวกูเช็คก่อนนะ
นี่ค่ะตอนนี้พี่ยิ้มก็กำลังเช็คนะคะว่าเราทำตามสูตรเขาหรือเปล่า
เฮ้ยมันเหมือนว่าใส่ตอนน้ำมันเย็นเลย
และนี่ก็คือแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดที่เราเตรียมเอาไว้นะคะเพื่อที่จะดูดสิ่งสกปรกของน้ำมันออกมา
เนี่ย เนี่ย เร็วๆแป้งจะน้ำมันจะร้อนแล้วน้ำมันจะร้อนแล้ว
เฮ้ยใส่เลยบอกเฮ้ยเฮ้ยกวนแม่งเลยเฮ้ยแม่งจะได้ไม่หลับไม่นอน
เอาแล้วเหรอ
แปะนะเฮ้ย
กำลังได้แล้ว
อ่ะนะเฮ้ย ใส่เลยเว้ยเฮ้ย
เอา เฮ้ยเหมือนเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเว้ยเฮ้ยนี่ไม่ให้มันเขาบอกให้กวนแป้งไง
อ๋อมันจะได้มันจะได้ตกลงไปข้างล่าง
เออ
ใช่ต้องจับข้างล่างแล้วไอ้ไอ้เศษที่ลอยอยู่ข้างบนทำไงวะ
อ๋อเดี๋ยวพอผ่านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะขยุ่
ตักขึ้นไป
โอ
มขยุ่ม้
ใช่เหรอ
มันเป็นปึกเลยนะ
จริงเหรอ
เป็นเล่นมันนะตัวนะ
จะไหม้เปล่า
เราจะได้น้ำมันใหม่กลับมาใช้กันเลยเนี่ย
เราจะไม่ต้องทิ้งเราจะประหยัดน้ำมัน
เราจะช่วยชาติประหยัดน้ำมัน
เฮ้ย
ไปได้อีกปีละยี่สิบบาทยี่สิบบาทจะบ้าหรือไง นี่เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาเป็นปึกเลย
นี่ไงเฮ้ยนี่ไงตัว
เออว่ะเออว่ะเอ้ยนี่ไงเศษ
นี่ไง เศษมันก็ติดมาไง นี่ไง
เออ
นี่ไง
เออเออแล้วลองทำหลายๆครั้งหลายๆครั้งหน่อย
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
เอ้ย
นี่ไง
เอาเรื่องว่ะ
ใจตัวเอง
ว้ายว้าย
ตกใจหมดเล
ทอดแม่งเลยสัตว์ดูนะครับดูนะครับนี่
คีบดิคีบคีบคีบโอ้ยนี่เศษติดตามเลย
เออจริงว่ะจริงว่ะ มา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 ดูนะนี่นี่ดูนะดูนะ พอแล้วเหรอ
มาแล้วก็เดี๋ยวต้องลงอีกอีกไง
พอแล้วเหรอ อ๋อเอาอีกใช่ไหม
ใช่มันต้องลงไปอีกตัวอันนี้ลงไปตักดิ
อืมเดี๋ยวต้องรีไฟก่อน เพราะว่าพวกนี้มันต้องไม่ร้อนเกินนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เศษต่างๆก็คือขึ้นมา
เฮ้ย
ตอนนี้น้ำมันเริ่มใสขึ้นนะ
น้ำมันดีขึ้น
ทุกคน
คือ
อ่า
ทุกคนอาจจะรู้แล้วแต่กูยังไม่รู้ กูตื่นเต้นมากเลย
นี่ตอนนี้พี่น้องก็เตรียม
โอ้เอามาอีกเอามาอีกพี่น้อง
ผสมแป้งผสมแป้งเพิ่ม
เฮ้ยถือว่าคุ้มนะถือคุ้มนะ อืมเขาว่าประมาณสักสองสามนะสองสามแป้งอ่ะ
อืม
น่าจะคุ้ม
ที่ที่ของเขามันรอบเดียวหมดอ่ะเพราะเขาใช้เป็นหม้อไง
เฮ้ย เออมัน
พอพอหน้าตัดมันแคบมันก็ยกขึ้นมาทีเดียวไง
อืม อืม
เขาใช้เป็นหม้อเหรอ
อืมของเราอ่ะมันมันบานออกใช่ไหม
อืม
บางทีแป้งสูตรมันหนาไม่พอมันก็ขึ้นไม่หมด
ดูดิโห หน้าตาแม่งเหี้ยมากเลยว่ะ
แต่นี่ก็ขึ้นได้เยอะเลยนะ
โหหน้าตาแม่งเหี้ยมากไม่น่าเชื่อ
เนาะแล้วใส่ขึ้นเยอะนะนี่
เนี่ยจริงด้วย
แต่ก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่
หน้า หน้าตาก็เหมือนอส่วนที่มึงแดก เหมือนอส่วนของนางรม
เออดิ
อันนี้จริงๆเราก็กินได้นะ
มึงอะ
เฮ้ยมันไม่ได้มั้ง ถ้าอยากมีชีวิตต่อในวันพรุ่งนี้อ่ะ
เอา เปิดเตาเปิดเตา
อ้าวก็ต้องใส่ไปตอนเย็นๆก่อน
เฮ้ยเทเทก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดฝา เฮ้ยเทไปเลยเทไปเลยวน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 นั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะดูดลงไปเองไงมันจะดูดลงไปจริงปะวะ จริงปะวะตัว
เดี๋ยวเอาเอาแมลงวันออกก่อนไหม
มีแมงวันด้วยเหรอ
นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ
ว้าวแล้วถังนี้นี่ทอดของแดกมาหลายรอบแล้วนะ
อ๋อไม่ใช่แมลงวันแมลงแมลงแมลง
แมงวันนี่ละ
แมงวันนี่แหละ
ไม่ต้องไปแก้ตัวแทนเขาหรอก
นี่แหละมันทอดกินกันอร่อยเลย
มัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาไปทอดอีกพี่
มันอาจจะเสียหลักลงไปก็ได้เออ
อ๋อ
ว่ามันลงมาพร้อมของทอดนี่แหละ
เอาล่ะวันนี้ก็คืออส่วน
ใช่ไหมเพราะว่าของเราอ่ะพอมันกว้างๆขอบๆเงี้ยแป้งมันเลยจับไม่ถึงมันไม่เหมือนหม้อที่เป็นหน้าตัดเท่ากัน
ใช่ อ่า อืมมันอย่างเงี้ย
ใช่หน้าตัดเท่ากันมันขึ้นได้อะ
บึ้มอย่างเงี้ยอืม ดูดิแล้วดูมันเดือดดิถือว่าเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะ เฮ้ยแป้งถุงเท่าไหร่อ่ะ
แป้งถุงละเท่าไหร่นะออนยี่สิบเหรอ
มัน มันคุ้มกับการที่ใช้เอาน้ำมันกลับมาไหมอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เพราะส่วนใหญ่เขาจะใช้กับร้านที่เป็นร้านขายของทอดพวกเกี๊ยวทอดชีสบอลอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
คือเขาทอดใหม่ๆแล้วเขาก็เคลียร์น้ำมันก่อนทอดขายอีกรอบไง
กลัวว่ามันจะอันนี้ไงแบบว่า
เพราะเพราะพวกนั้นน่ะเศษเป็นแป้ง
ไหม้ไงใช่ไหม
อืมเสร็จ
ใช่ไหมพอมันไหม้กลิ่นมันติด
สีมันก็จะไม่สวยด้วยสี
ถ
อืม
ของชีสบอลสีอะไรเงี้
ูก
อืมเห็นไหมเนี่ย
ย เอ้ย
โหดูดิ
เอ
เออเออเออ้
ยเอาเรื่องว่า
ร่อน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 เออร่อนผิวหน้าหน่อยให้มันติดให้มันติดสวย
เออร่อนร่อนร่อนให้มันติดเออ เฮ้ยใครยังไม่รู้นะคะทุกคน
สวย
เฮ้ยเอาเรื่อง
สำหรับใครยังที่ไม่รู้เหมือนเรานะ
เฮ้ยเอาเรื่อง
ลองเอาไปใช้นะคะพ่อค้าแม่ขายเด้อ
ว่าอีกรอบมึงใส่แหละ
อันนั้นเราก็
ปกติอะน้ำมันโดนกับแป้งอะไอ้น้ำมันอ่าน้ำลงไปน้ำมันมันจะกระเด็นเนาะ
อืม
อันนี้มันกลายเป็นรวม
ไม่
กลายเป็นกับแป้งอะ
เราไม่ได้ปล่อยให้มันร้อนไง เฮ้ยได้ใส่เลยนะนี่
เออ
เฮ้ยใส่เลยนะนี่
สีมันใสขึ้นจากตอนแรกมันจะเป็นสีส้มๆหน่อยใช่ปะ
อืม
อันนี้สีมันมีความใสขึ้น
อืม
โอ้
<laughs> อะไรอะ
<laughs> มันกระเด็นใส่
เฉียดตาไปนิดเดียว
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึง
ใส่กิ๊กแน่นอน
เออเราจะได้น้ำมัน
เราเอาไปกรอกขวดขายกลับคืนสู่เชลฟ์ได้เลย ครั้งที่สามครับ
วนด้วยวนด้วยวนวนรอบๆเลยเออไล่ขอบลงไปเลยสวย
หมอบอกว่าสเต็ปเยอะเหมือนเดิม
ก็อยู่ก่อน
เออพอไล่ขอบมันก็ลงไปรวมมาข้างล่างเลย
อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ว
สามครับทุกคนรอบ
สามละ
เฮ้ยรอบที่สี่แล้วป่ะ
ที่สาม เอา
สามสาม
ไอ้เหี้ยไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย
อ่าหอยลายมาแล้ว ประกาศขายมาแล้ว
หอยลายมา
งั้นเราไปซื้อหอยลายมาทอดเลยไหม
มีแป้ง
หอยหอยทอดดิ
เฮ้ย
หอยทอดเลยไหม
ซื้อเฉพาะน้ำหอยลาย
หอยลายหอยแมงภู่ปลาทูนึ่งแม่กลอง
เฮ้ยตัวมันลอยขึ้นมาเองเหรอ
ใช่
มันลอยขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่พอมันเริ่มอยู่ตัวคงที่มันก็ลอยขึ้นมา
เฮ้ย นี่เศษมันน้อยมาก
แล้วมันก็พาตะกันตะกอนขึ้นมาด้วย
จากตอนแรกอันแรกอ่ะเราจะเห็นเศษ
เยอะมากอืม
ในแป้งเยอะนะ ตอนนี้นี่กลายเป็นไข่เจียวแล้วอ่ะ
ประหยัดไว้ได้อีก นี่เห็นไหม สามเลต
ตบมือเย้ทุกคน อี พี นี้นะคะเราได้ความรู้ให้กับทุกคนแล้วที่ไม่รู้เหมือนเราสำหรับ
เดี๋ยว
มันดักผมขึ้นมาเต็มเลย
ใครที่รู้แล้วก็ขอบคุณด้วย
ขนาดฝรั่งยังต้องเอาไปทำตามอ่ะ ทำไมกลิ่นน้ำมันเหม็นจังวะ
ก็กลิ่นมันแก้ไม่ได้ไงมันแก้ได้แค่ผง
เออแต่กลิ่นมันไม่หายหรอก
อืมเนาะ กลิ่นมันไม่หายวะตัว
กลิ่นมันไม่หาย
กลิ่นไม่หายได้แค่ผง
นี่ใช้ได้เดี๋ยวเรามารอน้ำมันเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้ำมันจะใสหรือเปล่า
A few moments later.
เป็นยังไง
ดูสิดูความใสของมัน
อ๋อ
ขอตั้งหน่อย ขอบคุณครับ นี่
เฮ้ย
อย่าชี้ให้ตังค์ นี่พ่อนี่มาดู
พ่อมาดู
มาดูความใส พ่อไม่เคยเห็นนี่พ่อดู
พ่อไม่เคยเห็นหรอกนี่
มันเกิด
ดูดิ
ไง
โอ้ยใสจริงว่ะ
น้ำมันใหม่
โอ้ดูดิ นี่เหลือนิดเดียวเองนะเนี่ยตัว
พอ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 
เนี่ยดูดิเห็นไหม
เออทิ้งผงไว้
นั่น นี่พ่อ
เทคนิคการใช้น้ำมันเก่าเอามาใช้ใหม่
เออ
โดยการใช้แป้งนี้
เออ
ผสมน้ำแล้วเอาลงไปให้มันดูดกับ
ดูดสิ่งสกปรก
ขยะ ในน้ำมันขึ้นมาเลยโอ้
ขึ้นมาใช่พ่อ
ใส่กิ๊กเลย
นี่กลายเป็นน้ำมันใสเหมือนใหม่เลย
นี่นี่นี่ของเดิมเป็นอย่างนี้คุณบุญยัง
ยอด ชี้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 เอามันหน่อยลง
นี่
เดี๋ยวพ่อดูของเดิมนะของเดิมเป็นงี้
นี่นี่ของของเดิมเป็นอย่างงี้ของเดิมเป็นอย่างงี้
หน้าตาอย่างเฮียเลยเนี่ยเนี่ย
อ่าเห็นไหม
อ่า
เศษพวกอันนี้ นี่ไปทอดไข่เจียวทอดอะไรไม่ได้แล้วนะพ่อนะ นี่พอเอาน้ำมันพอแป้งข้าวโพดผสมไป
โหแม่งใสจริงว่ะ
นี่คือแป้งข้าวโพดที่เอาไป
อืม
ล้างสิ่งสกปรกก็เลยได้เป็น
เอาไปดูดเอาไปดูด
เฮ้ย แม่ลองดู
ใสๆ work ไหมพ่อ
เฮ้ย
พ่อเคยรู้ไหม
นี่คุณยายลีเดี๋ยวคุณไปทำในช่องของคุณได้เลยนะคุณยายลี
เออเทคนิคสอนสอน
เฮ้ยยิ้ม เฮ้ยพ่อยังเก็บไว้ฝั่งโรงพยาบาลเลย
นะ
น้ำมันหมูก็ยังมี
อุ้ยน้ำมันอะไรก็ไม่รู้
ไปซื้อขวดเก่ามือสองมานะจากร้านของเก่านะ
เออ เออ ยังไงยังไงยังไง
บอกนะ
แล้วเดี๋ยวผมทำอันนี้ผมผมกองพ่อกอกผมกองพ่อกอก
เออ
เดี๋ยวเราเข้ากงกันเดี๋ยวเราเข้ากงกัน
รวย
เอ
ติดคุก
อ
ทำไมอ่ะ
น้ำมันเก่าหลอกขาย
มันไม่ผิดกฎหมาย
พี่ซี่
เรื่องอะไร
เอ้าถ้าเราตอกปุ๊บเราเอาไปวางบนเชลฟ์ไง
อ้าวเราก็
ติดไว้ตัวนิดๆน้ำมันเก่า
ว่า ใช่
อ่ะ
อ่า
ฮะเราไม่ได้โกหก
เฮ้ยพ่อฉลาด
แต่ของเราทีเดียว
ตัวเก่าตัวเล็กๆ
อ่าอย่างอย่างอย่าง
แล้วเราขายแค่ขวดละยี่สิบห้าบาท
ใช่อย่างสมมติว่าขายง้อกันโลหกสิบแล้วติดสามสิบ
เออ เออเป็นไงหัวการค้า
ครึ่งโล ฮะ เอ
ไม่เกี่ยวนะครับ
อ
ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว
กระทรวงพลังงานเข้ากูแน่เลย
ไม่ได้ให้ไปทำขายให้ไปทำแล้วแบบเนี่ยเนี่ยมีของประหยัดแล้วก็กลับมาใช้อีกถ้าไม่งั้นเนี่ยมันก็เกือบจะ
เออ ประหยัดประหยัดประหยัด อืม
เฮ้ย
ทิ้งแล้ว
แต่พูดถึงว่าโอเคนะ
มันก็ใสอ่ะ
ก็เดี๋ยวพ่อดูซากดิพ่อดูซากเนี่ยเนี่ย
เออ
อันนี้คือสิ่งสิ่งสกปรก
นี่คืออะไร
เนี่ยที่มันติดขึ้น
ที่ขึ้นมา
เนอะ
มาจากเนี่ยแป้งเนี่ย
แป้งข้าวโพด
เนอะ
แป้งเนี่ยมันเป็นตัวดูดซากขึ้นมาไง
ดูดขึ้นมาแต่อันเนี้ยข้องเราถือว่าไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะพ่อแต่ถ้าเป็นพี่มันดำๆอ่ะ
โอ อ่าแล้วอย่างอย่างอย่างประเภทแบบที่เขาซื้อมาดำๆมันจะจะจะใช้ได้แบบนี้ป่าวะ
มันจะเยอะกว่านี้ ได้เหมือนกัน
พ่อมาลอง
เออ
ดูดดูเศษได้ดูเศษ
พ่อต้องหามา
ต้องไปเอามา
ได้
ดูดเศษนะไม่ใช่ดูดสี
ไม่ใช่ก็พูดเรารู้แล้วน้ำมันที่ที่แม่เขาก็อยู่ข้างหลังบ้านก็ยังมีมั้ย
มีเหรอ
ที่ที่ที่ใส่ขวดไปตรงนั้นนะ
โอ้ยขายหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่องแล้วกันเดี๋ยวลองน้ำมันเครื่องดู
เอา น้ำ
ดำๆอย่างนั้นอ่ะ
เอามาทำไม
เออ นี่เอาว่าเอาไปลองทำตามกัน
อ่ะ
เออดีไว้ใช้ได้
ดูได้
ถือว่าประหยัด
พวกเราก็เพิ่งรู้
ใช่
อืม
เนี่ย
พ่อก็เพิ่งเคยรู้ใช่ไหม
มันมันเขาบอกมาตั้งนานแล้วแต่เราไม่เคย
ใส่แล้ว
ไม่เคยทำ
ทำแล้วนึกว่ามันเออนึกว่ามัน
คิดว่าโม
เออ
ไม่เป็นแบบนี้
ใช่แล้ว
แต่ถามว่าใสจริงอย่างนี้ไม่น่าใช้
อืม
เออไม่น่าใช้แล้ว
อ่าพอมีเศษ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลานั้นมันก็จะไหม้
ใช่
เออ
ใช่
อ่
ไม่
จะไม่
าคือน้ำมันเก่าอ่ะมันจะมีกากใช่ป่ะเรากรองยังไงเดี๋ยวแม่งก็ไหม้แต่อย่างนี้ใสแต่ไม่รู้จะไหม้เร็วป่ะไม่รู้
กากมัน กากมันตัวพาไหมเนาะ
นี่เรา เราจับกากขึ้นมาหมดแล้วไง
เออถือว่าโอเคว่ะ
อืมกากมันตัวพาไหม
อันนี้ก็สามารถเอาไปทอดไก่ทอดทอดเฟรนช์ฟรายทอดอะไรที่มันเป็น
ใช่ ใช่
ยังได้นะ
ของทอดทอดปลาทอด
เออ
ได้อีก
ได้เลยนะเนี่ยเอาลองทำตามมาดูก็แล้วกันกันว่าสูตรนี้สูตรกรองน้ำมันเครื่องอัจฉริยะเออไม่ใช่
อืม
ของน้ำมันพืช
น้ำมันเครื่องเฮียอะไรน้ำมันพืช
อ่ะ
เออแล้วเดี๋ยว
work
เออแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรประหลาดประหลาดแบบนี้มาลองทำตามให้ดูอีกแล้วกันนะครับเจอกันใหม่พีหน้า
ถือว่าโอเค เออ
น้ำมันพืชน้ำมันหมู
คลิปนี้ โอเค ไม่สนุกไอ้ไม่ใช่ไม่
ไม่ไปซื้อ
ไม่สนุกด้วย
ไม่ไม่ตลก
ไอ้ปิดไว้
ไปไปเลิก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 
ไอ้หนุกเว้ย
กูเผลอปากพูดกูเผลอปากพูด
ไม่อะไรพ่อจะพูดว่าอะไร
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ตลก
มันมันจะไม่ตลกมากแต่มันมีสาระเออ
ตลกแต่มีสาระ
ใช่
เอาแป้งใส่หน้าพ่อเลยตลกเลย
เฮ้ยจะได้ตลกไว้ฮะ
<laughs>